สวัสดีครับสำหรับผู้ติดตาม ครูแอร์นะครับเครื่องร่อนนะครับในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสาธิตนะครับในการปรับแต่งเครื่องร่อนนะครับก่อนทำการโยนนะครับหรือการปล่อยจริงนะครับในการแข่งขันนะครับ ผมก็จะอันนี้เป็นเครื่องร่อนที่ทำเสร็จใหม่ๆนะครับอันนี้เตรียมส่งไปให้ เพื่อนครูทางภาคเหนือนะครับ ทำเสร็จใหม่ๆนะครับผมก็จะโยนออกไปข้างหน้าแบบนี้แหละครับแล้วก็จะดูว่าเครื่องร่อนที่เราส่งไปนะครับว่ามันจะเลี้ยวโค้งตามที่เราต้องการไหมครับตัวนี้นะครับก็คือให้เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวานะครับถ้าเครื่องร่อนที่ดีนะครับเมื่อเราปล่อยออกไปนะครับมันก็จะโค้งกลับมาหาเรานะครับตรงจุดเป๊ะนะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่ามัน balance ดีหรือเปล่านะครับในการร่อนในการโยนออกไปนะครับตัวนี้เป็นแบบปล่อยมือนะครับ ถ้ามัน ยกหัวขึ้นมากเกินไปนะครับเราก็จะมากดหางลง นะครับกดหางลง ถ้า หัวนะครับมัน ดิ่งลงพื้นมากเกินไปนะครับไม่ balance เราก็จะยกแผ่นหางขึ้นนะครับ ส่วน แผ่นหางดิ่งนะครับเราก็จะปรับให้มันเลี้ยวซ้ายนะครับหรือเลี้ยวขวาตามที่เราต้องการนะครับก็คือแต่ละลำผมจะทำมาแล้วนะครับส่วนลำนี้นะครับเป็นลำเล็กนะครับ ก็คือผมให้มันเลี้ยวซ้ายนะครับเป็นแบบยิงยางนะครับยิงยางผมให้เลี้ยวซ้ายนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะโค้งมานะครับหาเรานะครับ ดูอีกรอบครับ นี่นะครับก็จะโค้งกลับมาหาเรานะครับตัวนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องปรับใหม่นะครับ เมื่อเราปรับทั้งแผ่นหางแผ่นระดับเสร็จแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้อยู่นะครับเราก็ต้องมาดูว่าดินน้ำมันที่เราใส่ที่หัวมันมากเกินไปหรือเปล่านะครับหรือน้อยเกินไปนะครับ เห็นไหมครับเราก็จะเริ่มปรับไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เริ่มโค้งกลับมาหาเราเองนะครับ การปรับเครื่องร่อนนะครับปรับให้ดีนะครับเราก็คืออย่าให้มีลมนะครับถ้ามีลมเราจะไม่รู้นะครับว่าเครื่องร่อนของเราปรับแล้วเป็นยังไงนะครับให้มีลมได้น้อยที่สุดนะครับหรือไม่มีลมเลยนะครับ ก็ปล่อยพุ่งออกไปข้างหน้าเลยนะครับบอกเด็กนะครับถ้าเป็นคุณครูก็สอนนักเรียนนะครับก็คือพุ่งออกไปข้างหน้านะครับ แล้วมันก็จะโค้งกลับมาหาเราเองเห็นไหมครับ จะโค้งมาหาครูแอร์เลยนะครับเครื่องร่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก่อนที่ผมจะทำการปล่อยเครื่องร่อนแต่ละครั้งนะครับ ก็ต้องลองและปรับจนกว่าจะมั่นใจนะครับว่าเครื่องร่อนที่เราจะส่งไปนะครับมัน ร่อนได้จริงแล้วนะครับมันตั้งฉากหรือ balance ได้แล้วนะครับเห็นไหมครับ โอเคครับผม